สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะมา ถ่ายทอดหรือว่าเล่าประสบการณ์ ในประเด็นที่ว่าเรา ควรซื้อโดรนมือหนึ่งหรือมือสอง ดีนะครับ จริงๆถ้า คุณผู้ชมท่านใดที่ ไม่ซีเรียสเรื่อง งบประมาณเนี่ยผมว่ามือหนึ่งก็เป็นตัวเลือกที่เรา น่าจะตัดสินใจได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าใครที่ ให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของความคุ้มค่าทุกเม็ดเงิน ที่เราจ่ายไป <coughs> ขออภัยครับที่เราจ่ายไป การเลือกซื้อมือสองเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าในมุมมองของ ทั้งนักบินโดรน มือสมัครเล่นนะครับ แล้วก็ ทั้งในมุมมองของช่างที่ซ่อมโดรนโดยเฉพาะของ dji นะครับ โดยเฉพาะรุ่นของ Mini สาม แล้วก็ Mini สาม Pro ตัวนี้นะครับผมจะมาเล่าทั้งสองมุมมองนี้ให้ฟังนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ คุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกซื้อโดรนมาไว้ใช้สักลำหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือโดรน dji Mini สาม และก็ Mini สาม Pro นะครับ พอดีก็จะมีรุ่นอื่นๆอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมหยิบมาเล่าเฉพาะรุ่นนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคิดว่า รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่คุ้มค่า มากๆเลยที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือจะเอาไปใช้งานจริงจังเนี่ยตัวนี้ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ จริงๆก็จะมีซีรีส์อื่นที่ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้นะครับอย่างเช่นพวกตระกูล Air หรือ Mavic นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยเท่าที่เท่าที่ใช้งานมาเนี่ย ผมว่า Mini สาม กับ Mini สาม Pro เนี่ย เป็นรุ่นที่ ผมไม่ผิดหวังนะครับ ผมรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยคุ้มค่ากับเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์มากๆเลย ส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นๆที่ใหญ่กว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบยกมาเล่าทีหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Air หรือว่า Mavic นะครับ Mavic สาม เป็นต้นนะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขอคุณขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่สบายนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผม คิดถึงคุณผู้ชมนะครับ ก็อยากจะหาเรื่องมานั่งพูดคุยกัน พอดีว่าผมเพิ่งซ่อมเจ้า ตัวตัวหนึ่งไปนะครับ เพิ่งซ่อมเสร็จก็เลย เอามา พูดคุยด้วยนะครับ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เดี๋ยวถ้าผมหายจากอาการไม่สบายแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาทำคอนเทนต์แบบ จริงจังอย่างเป็นทางการอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะสมองไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องกราบขออภัย โอเค เดี๋ยวกลับมาในประเด็นที่เราพูดคุยกัน ในคลิปนี้นะครับ ก็คือว่า Mini สาม กับ Mini สาม Pro เนี่ยดีไหมนะครับ คุ้มค่าไหม สำหรับคนที่เร่งรีบรีบร้อนนะครับ ผมตอบให้ได้เลยว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุ้มค่าในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้แค่พูดว่ามันคุ้มค่านะครับ แต่มันแต่ผมพูดออกมาจากความรู้สึกของคนที่ใช้งานโดรนจริงๆ ที่ใช้งานแบบเชิง commercial ที่เราไปรับ งาน แบบเป็นจริงเป็นจัง ที่รับงานถ่ายแบบอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ใช้รับงานจริงๆเนี่ย ผมว่า Mini สาม กับ Mini สาม Pro เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรา ได้ ได้งาน ได้งานที่มีคุณภาพเลยนะครับ แบบรับงานจริงจังได้เลย รับงานแบบ รับงานแบบจริงจังนะครับได้เลย ตัวนี้ ส่วน Mini สาม กับ Mini สาม Pro เนี่ยเราควรจะเอาตัวไหนดีนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผม ผม ได้ทั้งคู่เลยขึ้นอยู่กับงบประมาณเลย ถ้างบประมาณของเรา ไม่ถึงตัว Pro ตัว Mini สาม ธรรมดาเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแล้วนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยมันใช้ถ่ายรับงานได้สบายๆเลย ถ่าย สี่ เค หรือว่าจะ Full เอช ดี เนี่ยผมว่ามัน มันเหลือเฟือมากๆแล้วนะครับ เรายังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของ frame rate หรือว่า เรื่องของเซ็นเซอร์หรือว่าฟังก์ชันต่างๆภายในมากนักนะครับ เพราะว่า เวลาที่เรา รับงานเนี่ยเรา จะใช้ฝีมือทักษะของการการบินของเราเองอยู่แล้ว เราไม่ค่อยได้ไปใช้ ฟังก์ชันอื่นๆเท่าไหร่นะครับ อย่างตัว สาม กับ สาม Pro เนี่ย อย่างตัว สาม Pro นะครับอ่าอย่าง สอง ตัวซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น สาม Pro เนี่ย ถึงมันจะมีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์ล่าง เซ็นเซอร์ หลังก็จริง แต่ว่าตอนที่เราบินเนี่ย เราไม่ได้ไปบินเสี่ยงเหมือน เอฟ พี วี แบบนั้นเลยนะครับ ตอนที่เราบินเนี่ยเราก็บินอยู่บนฟ้าท้อง ที่โล่งๆอยู่ดีนะครับ แล้วก็ใช้ฝีมือในการบินของเราเองอยู่ดี ควบคุมจอยสติ๊กของเราเอง คุมมือของเราเองอยู่ดีนะครับ จะมีประโยชน์ก็แค่ตอนเนี่ยอย่างเซ็นเซอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีประโยชน์ก็แค่ตอน landing กับตอน take off กับตอน landing แค่นั้นเองนะครับ เซ็นเซอร์ด้านล่างตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราบินต่ำๆเนี่ย เราก็ ไม่ได้บินอันตรายผาดโผนแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราสำรวจที่ดินหรือว่าสำรวจ อาคารหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราไม่ได้ไปบินใกล้ขนาดนั้นนะครับ รวมถึงเซ็นเซอร์หลังตรงนี้นะครับ เวลาที่เราถอยหลังเนี่ยเราบินอยู่บนฟ้าเนี่ย เราจะมองในระยะสายตาของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มัน มันไม่ได้มีสิ่งกีดขวางอะไรขนาดนั้นเวลาที่มันอยู่บนฟ้านะครับ การบินถอยหลังเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้เซ็นเซอร์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนการบินไปข้างหน้าก็ตามแต่เนี่ยตรงเนี้ยต่อให้มันมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้า แต่ตอนที่เราบินเนี่ยเราไม่ได้ไปเอาไปบินในป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะหรือว่าอะไรขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้มันมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect นะครับคุณผู้ชม มันไม่ได้ perfect เลย เพราะว่าอย่างเช่นเน็ตตาข่ายหรือว่า เส้นลวดหรือเชือกอะไรแค่เล็กๆเนี่ย ที่มันเป็นสิ่งกีดขวางแต่ไอเนี่ยมันตรวจไม่เจอนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราบินเนี่ยเราจะต้องไปเดินสำรวจ พื้นที่การบินของเราด้วยสายตาอยู่แล้ว ดังนั้นผมส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครที่ยังมีงบประมาณยังไม่ถึงตัวโปรเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกเสียดายหรือเสียใจหรือ ไม่ต้องรู้สึก รู้สึกอะไรที่มันด้านลบเลยนะครับ เพราะว่าผมกลับมองว่าตัวมินิสามเนี่ย คุ้มค่าแล้วนะครับ คุ้มค่าแล้ว เพราะว่า มันเหมือนขับรถเกียร์แมนนวลนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเหมือนขับรถ ที่มีเซ็นเซอร์ต่างๆมาให้เราได้บ้าง แต่ว่าเวลาที่เราขับปกติเนี่ยเราก็ไม่ประมาทอยู่แล้ว นะครับ มินิสามเนี่ย ผมว่า กลับเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากที่จะเอามาทำมาหากินนะครับ ด้วยต้นทุนด้วยค่าตัวของมันเนี่ยมันไม่ได้แพง จนเกินไปเมื่อเทียบกับคุณภาพของของตัวมันนะครับ ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัวมินิสามนะครับ ดังนั้นช่วงหลังๆเนี่ยผมจะได้ซ่อมเจ้ามินิสามเนี่ยบ่อยมากๆเลยจนเป็น ที่มาว่าวันนี้ผมถึงได้เอามานั่งเล่าเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมฟังว่า พักหลังๆเนี่ยครับในในรอบตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมานะครับตั้งแต่มันเปิดเขาเปิดตัวมินิสามเป็นต้นมาเนี่ย ผมได้ซ่อมเจ้าตัวเนี้ย นับไม่ถ้วนแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัวมินิสาม Pro เนี่ยโอ้โห จำนวนต่างกันเยอะมาก ตัวเนี้ย ได้ซ่อมเยอะกว่าเจ้าตัวเนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายบันทึกไว้เท่าไหร่ก็จะมีทั้งซ่อมที่เป็นนอกสถานที่แล้วก็ซ่อมที่บ้านที่ โต๊ะเวิร์กช็อปแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเยอะมินิสามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นใครที่มีมินิสามอยู่ในมือเนี่ยแล้วคิดจะมาอัปเกรดเป็น Mini สาม Pro เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ต้องการฟีเจอร์หรือฟังก์ชันที่มันมีในตัวเนี้ยจริงๆเนี่ย ผมว่าก็ยังไม่จำเป็นจะต้องมาอัปเกรดนะครับ อันนี้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ผมมี หลายรุ่นของเจ้าตัว dji นะครับของของ dji ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่า Mini สามเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่จะเอาไปทำมาหากินได้เลย ส่วน ถึงแม้ว่าผมจะเอาสองตัวนี้มาเปรียบเทียบแล้วผมค่อนข้างโอนเอียงมาทางเจ้าตัว Mini สามเนี่ยมากกว่านะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมจะ บลัฟตัว Mini สาม Pro นะครับ อันนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ยถ้าใคร budget ถึง ถ้าใครต้นทุนงบประมาณถึงเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ย ก็คุ้มค่าในค่าตัวที่มันแพงกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เนื่องจากตัวเนี้ยมันแพงกว่าตัวนี้ ตัวเนี้ยมันแพงขึ้นมา และแน่นอนว่าคุณภาพของมันเนี่ย ความสามารถของมันก็คุ้มกับค่าตัวมันอยู่แล้วนะครับ คุ้มในที่นี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่าคุ้มเนี่ย ผมพูดคำว่าคุ้มออกมาจากใจจริงๆนะครับ คุณผู้ชม ในฐานะที่ ผมเป็นทั้งคนขับและคนซ่อมนะครับ ในฐานะช่างซ่อมและในฐานะนักบิน ผม ผมการันตีเลยว่าสองรุ่นนี้เนี่ย คุณผู้ชมเลือกได้เลยว่า งบประมาณของคุณผู้ชมได้ตัวไหน ก็เอาตัวนั้นได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องขยับมาเป็นตัวนี้ หรือถ้าใครงบประมาณถึงพอตัวนี้อยู่แล้วก็เอาตัวนี้ได้เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าลังเลระหว่างตัวที่สูงกว่านี้กับรุ่นนี้ ผมกลับมองว่าตัวเนี้ย โอเคกว่า อ่ะไหนๆก็ แวะประเด็นนี้นิดนึง เดี๋ยวผมขอหยิบตัวนี้มาเปรียบเทียบด้วยเล็กนิดน้อยแล้วกันนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ครับคุณผู้ชมอ่า Mavic สาม Classic นะครับ หรือว่า Mavic สาม อ่าปกติหรือว่ารุ่น Cine หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เทพขึ้นไปนะครับ ผม มองว่า ด้วยส่วนตัวของผมนะครับ ผมใช้ Mini สาม Pro มากกว่าด้วยซ้ำไป ผมจะใช้ตัวเนี้ย Mini สาม Pro มากกว่าเจ้าตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันค่อนข้าง ให้เราลองเปรียบเทียบว่าตัวเนี้ยเป็นเหมือน เป็นเหมือน มอไซค์แล้วกันนะครับ มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ มันต้องดูลักษณะงานของเรา อย่างเช่นลักษณะงานของเราเนี่ย อ่า มันไม่ได้ถึงสเกลในระดับรถยนต์ขนาดนั้น ตัวเนี้ยผม ผมใช้บ่อยจริงๆนะครับ ใช้บ่อยเนี่ยเทียบกันเลยระหว่าง Mavic Mavic สาม กับ Mini สาม Pro ส่วน Mavic สาม เนี่ยจะใช้เฉพาะงานที่ โอ้โห งานที่แบบ ซีเรียส สุดๆ เรื่องของความสวยนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี้ยเน้นความสวย เน้นความสวยนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยเน้นความสะดวกครบครัน แล้วก็ พกพาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มัน มันคุ้มค่าหลายๆอย่าง ตัวนี้อาจจะดูเกินความจำเป็นไปพอสมควรนะครับ คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้เป็นตากล้องมือฉมัง ไม่ได้เป็นนักบินโดรนมืออาชีพ แบบที่เป็นระดับมืออาชีพ ระดับ professional จริงๆอะนะครับ ผมว่าตัวนี้เกินความจำเป็นไปพอสมควร แต่ว่า ถ้านักบินโดรนท่านใดที่เป็น ที่เป็น นักบินโดรนมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ ที่ผม เห็นในกลุ่มสมาคมนักบินโดรนแห่งประเทศไทยนะครับ ที่จะมีนักบินโดรนมืออาชีพหลายๆท่าน ที่ผมติดตามผลงานอยู่เนี่ย อันนั้นเขาทำงานแบบมืออาชีพนะครับ คุณผู้ชม อันนั้นเขาทำงานแบบมืออาชีพ ที่เขาใช้ฟีเจอร์ทุกอย่างครบหมด แล้วก็เขาถ่ายกล้อง เป็น กล้องคุณภาพอย่าง Hasselblad ตัวนี้ครับ หรือว่าอย่าง ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาใช้คุ้มมากๆ มันเหมือนกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่เขารู้ทุกอย่าง ที่เขาแบบ อื้อหือ เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ คุณผู้ชม แต่ว่า โดยทั่วๆไปอย่างเราๆนะครับ อย่างเราๆเนี่ย ผมว่าตัว Mini สาม กับ Mini สาม Pro เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ ผมอาจจะ พูด วนไปวนมานิดนึงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัย เพราะว่า ผมสติสัมปชัญญะตอนนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดถึงคุณผู้ชม อยากมานั่งชวนพูดคุย แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ ในมุมมองของนักบินโดรนมือสมัครเล่นแล้วกันนะครับ แล้วก็ ช่างซ่อม DJI Drone เนี่ยมา นับไม่ถ้วนนะครับ หลายๆรุ่นเลย แต่ว่าผมก็จะโฟกัสที่ รุ่น Mini สาม Mini สาม Pro เป็นหลักนะครับ ก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากจะให้ผมเล่าประสบการณ์ในด้านไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ ลงมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ขอบคุณมากๆ รู้สึก ดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ของคุณผู้ชมนะครับ รู้สึกอบอุ่นทุกครั้ง ทั้งที่เราไม่ค่อยมีเวลาแต่เราก็ รวมถึงสุขภาพด้วยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ผมก็ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อมทั้งร่างกายและจิตและและสติสัมปชัญญะเท่าไหร่แต่ว่าจิตใจเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆให้กับคุณผู้ชมได้ ได้ร่วมแสดงความเห็นกันนะครับ โอเคสรุปก็คือเดี๋ยวผมสรุปลองสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมตั้งใจจะมาเล่าให้ฟังว่า Mini สามกับ Mini สาม Pro เนี่ย ประเด็นแรกเลยก็คือซื้อมือสองดีไหม ประเด็นนี้ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยแต่ว่า เดี๋ยวให้ผมผมผมเล่าเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนกัน คือผมจะมาเปรียบเทียบว่า Mini สาม Pro กับ Mini สามเนี่ย ถ้าคุณมีงบประมาณถึงตัวไหน ก็ตัดสินใจเอาตัวนั้นได้เลยนะครับในกรณีที่คุณจะเอาไปทำงาน แบบ ทำงาน วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ผม ฟันธงได้เลยว่าไม่ว่าตัวไหนก็คุ้มค่าในค่าตัวของมันนะครับ มินิสามตัวนี้ถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็จง รักมันนะครับ ไม่ต้องไปด้อยค่ามันไม่ต้องไปมองว่ามันมีอะไรหลายอย่างไม่เหมือนเจ้าตัวนี้ เพราะว่ามันคุ้มค่าในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่มี Mini สาม Pro เนี่ย ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดว่าผมมา มองว่ามันสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันก็คุ้มค่าในค่าตัวของมันถ้าถ้าเราเอา ถ้าเราลองพลอตกราฟนะครับระหว่างค่าตัวระหว่าง cost กับ ประสิทธิภาพหรือว่า ประสิทธิผลที่ได้เนี่ย ผมว่ากราฟสองอันเนี้ย มีจุดคุ้มทุนที่เดียวกันนะครับมีกราฟเป็นกราฟลักษณะใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยดังนั้นเงิน ต้นทุนงบประมาณเราถึงตัวไหนก็เอาตัวนั้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ในมุมมองของนักซ่อมโดรนนะครับ มินิสามเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็ค่อนข้างแปลกใจว่าช่วงหลังๆเนี่ย ทำไมถึงพากันทำโดรนตกบ่อยกันจังเลยครับอันนี้ผม น่าจะต้องไปคุยเป็นอีกประเด็นหนึ่งละกันนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวอีกประเด็นอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกเป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ นั่ง ฟังนั่งร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิด ประสบการณ์กันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ทั้งๆที่ผมก็สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้ง โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องประเด็นไหนก็ต้องกราบขออภัยแล้วก็ รบกวนคอมเมนต์สั่งสอน แลกเปลี่ยนกัน เข้ามาได้เลยนะครับด้านล่างก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โอเคคลิปนี้ไปจริงๆแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ